โอ้โห เต็มเลยนะครับท่าเรือ ท่าเรือวัดอรุณนะครับ ล่าสุดนะครับท่าเรือแทบแตก นักท่องเที่ยวเยอะ สบายดีสวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลาทอง ตอนนี้ปลาทองกำลัง นั่งเรือข้ามฟากไปวัดอรุณนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย4 โมงนะครับ ของวันที่ 30 นะครับ ฝั่งนี้ท่าเตียนนะครับกำลังจะข้ามไปวัดอรุณ น้ำเยอะมากนะครับ ผู้โดยสารบนเรือนะครับ เต็มเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นจากท่าเรือนะครับ คนเยอะมากนะครับ ตอนนี้ป้าท่องกับเขามาแล้วหน้าอีกแล้วนะครับ โอ้โห คนมาถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมียักษ์นะครับสองตนนะครับ ย้อนแสงนะครับ
我帮你过口。
ไปเดียวปะทองจะพาเข้าไปชมด้านใน ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 4 โมงนะครับ บอนไซเยอะมากนะครับในวัดอรุณนะครับ มีแต่ต้นสวยๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ ตอนเช้านี่ เมื่อเช้านี่15 องศานะครับ เริ่มหนาวแล้วนะครับ มีลมด้วยนะครับ โอ้โห เต็มเรือเลยครับ
อุ้มไปเลยอ่ะ
4 โมงแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวยังมากันเยอะนะครับ
ไทย costume for rent 200 บาท air condition room ไม้เตียงไทปูมาเตียงไปไทจูไท
4 โมงแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวยังมากันเยอะนะครับ
costume for rent 200 บาท air condition room ไม้เตียงไทปูมาเตียงไปไทจู
4 โมงแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวยังมากันเยอะนะครับ โอ้โห เต็มเลยนะครับท่าเรือ ท่าเรือวัดอรุณนะครับ ล่าสุดนะครับท่าเรือแทบแตก นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะขามนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด แลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็จะมี ลอดเตียงนะครับ ด้านในก็จะมีเตียงนะครับ และนี่ก็คือทางเข้านะครับ ทางเข้าวัดอรุณ นักท่องเที่ยวขึ้นมาจากท่าเรือนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับ นี่คือบริเวณด้านในนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายบริเวณรอบๆให้ดูนะครับ